เราทำเสร็จประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็ มาตกแต่งกันนะคะ ก็ จะทำเป็นเค้กแบบมัชเมลโล่นะคะ เดี๋ยวอันนี้นะคะก็คือแป๊บๆตากพัดลมนิดนึงก็แห้งเลยนะคะ เพราะว่าแป้งเราทำจาก อะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าที่รู้ๆก็คือแห้งง่ายนะคะ <laughs> เพราะว่าแป้งเราไม่ได้ทำจากกาวนะคะ แป้งเราทำจากดินเบายักษ์นะคะโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้นะคะก็จะใส่เป็นอะไรบาบามั่วมั่วซั่วไปนะคะ เพราะว่า ไม่รู้ว่าจะแต่งหน้าอะไรนะคะก็ เลยอันนี้นะคะ ชึบ โอเคนะคะ ชึบแกะออกก่อนนะคะ แล้วก็ บีบบีบบีบโอเค แล้วก็เติมอีกหนึ่งช่องก่อนนะคะ โอเค แล้วเราก็ทาบนข้างบนนะคะ ทามาการีนนะคะ หรือว่าเนยนั่นเองนะคะ โอเค พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ เอาอันนี้มา โรยหน้าให้มันเป็นหน้าใบเตยนะคะ ก็ อันนี้ก็จะทำหน้าใบเตยเลยแต่ว่า จริงๆก็จะทำหน้าใบเตยนะคะ แล้วก็จะ ทำเค้กเป็นช่องteera47 Channel Kids นะคะก็ นี่นะคะก็ เรานะคะก็จะทำเป็น เค้กไม่ทำ